อะเรื่องผัวผัวเมียเมียต่อค่ะคุณผู้ชมลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันต้องทะเลาะกันเป็น
อืม
อืม
ธรรมดาคราวนี้สามีภรรยาทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเรื่องกางมุ้งเนี่ยเรื่องกางมุ้งเสร็จแล้วสามีเนี่ยต่อยเปรี้ยงไปที่หน้าของภรรยา
ฮะ อ่า
อา
หลังจากนั้นทั้งคู่แยกย้ายนอน
ครับ
ทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ยยังได้ยินเสียงเมียกรนอยู่เลยแต่พอเช้ามืดเอ้าทำไมเมียนอนนิ่งอ่ะเอ้าเอามือไปอังจมูกเอ้าทำไมเมียไม่หายใจล่ะเมียตายแล้ว
อืม โอ้โฮ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าท้ายที่สุดแล้วที่เมียตายอ่ะเป็นเพราะว่าสามีต่อยไปหนึ่งทีจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ต้องตรวจสอบต่อด้วยนะคะตำรวจสภ.สาขลาแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยก็ไปตรวจสอบเพราะว่าได้รับแจ้งมาว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในแคมป์คนงานไม่มีเลขที่อยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์ที่สมุทรปราการนี่ค่ะตอนไปถึงเจอศพของนางสาลีจันทร์นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแล้วสภาพร่องรอยนะคุณผู้ชมมีร่องรอยการถูกทำร้ายอ่ะเบ้าตาข้างซ้ายเนี่ยโอ้โหเขียวช้ำเลยมีแผลที่จมูกแล้วก็ฟกช้ำตามลำตัวเต็มไปหมดทีนี้ค่ะก็ต้องถามใครล่ะถามสามีของนางสาลีสินั่นก็คือนายสมพรวงชามอายุสี่สิบหกปีสามีเนี่ยเล่าแบบนี้
อืม
เมื่อคืนนี้ผมกับเมียเนี่ยนะก็นั่งดื่มเหล้ากันตามปกติปกติเนี่ยเวลาเลิกงานอ่ะจะมาดื่มเหล้ากันอยู่ละ
อา
แล้วมีปากเสียงกันทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับการกางมุ้ง ทีเนี้ย สามีนะชกหน้า
อืม
เข้าไปที่หน้าภรรยาเปรี้ยงทีหนึ่ง
เออ
ครับ
แล้วทั้งคู่แยกย้ายกันเข้านอนนะคุณ
ครับ
พอมาตอนตีสองสามียังบอกอยู่เลยว่าตอนนั้นน่ะผมอ่ะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
อืม
ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ยังได้ยินเสียงเมียมันนอนกรนอยู่เลยนะ
ครับ
นี่สามีบอกแบบนี้นะ
อา ครับ
หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยสิ่งที่สามีได้ยินคือเสียงเหมือนกับภรรยาแน่นหน้าอกหายใจแบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแบบเนี้ย
เออฮึดฮัด
อืม
ๆ อะเนาะเออ
ใช่แต่ว่าสามีคิดว่ายังไงรู้ไหมเมียมันคงแกล้งอ่ะ
อา
เออคนแกล้งแบบนี้ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรก็นอนต่อไปค่ะพอมาตอนเช้าเท่านั้นแหละปกติต้องตื่นไปทำงานกันละอ่ะเช้านี้ทำไมฉันตื่นก่อนอ้าวทำไมเธอยังไม่ตื่นอ้าวทำไมนอนนิ่งแบบนี้ล่ะอ้าวทำไมพุงไม่ขยับเขยื้อนเลยอ้าวทำไมจมูกเอามือไปอังสิไม่หายใจ
อืม เออ
อา
เสียชีวิตแล้วคุณผู้ชมก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยตกใจเดี๋ยวขอฟังกันหน่อยสิว่าไอ้ที่ทะเลาะกันเรื่องกางมุ้งอ่ะมันยังไงคะ
อืม
เราเรากับแฟนเมาไหม
ก็เมาครับเพราะ
ก็กินต่างคนต่างกินใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ไปกางมุ้งให้
อืม
เขาเขาก็จะดูดยา เขาบอกอ้าวแล้วจะกางทำไมตอนเนี้ยเกะกะ แล้วก็ดึงหูมุ้งทิ้ง
เมา เออ
ผมก็กางใหม่
เราติดใจในการตายแฟนไหมเนี่ย
ผมก็ จะติดใจกับใครล่ะครับเพราะว่าไม่มีใครทำทำเขาก็มีผมคนเดียวต่อยทีเดียวแหละ
ก็เราก็ เราต่อยทีเดียวแต่แต่ไม่น่าถึงถึงชีวิตใช่ไหมต่อยอ่ะ
ครับ ไม่ไม่หรอกครับผมว่า
นี่ไงคือเมาด้วยแหละหนึ่งสองอ่ะคือต่อยแต่ไอ้ที่ทะเลาะกันก็คือเรื่องกางมุ้ง
อืม ครับ เออ
เออ
ภรรยาเออบอกว่าจะกางทำไมตอนนี้เกะกะเอาสามีก็เออภรรยาดึงออกสามีก็กางใหม่อย่างเงี้ย
อืม
อย่างที่บอกไงเป็นปัญหาลิ้นกับฟันทะเลาะกัน
อืม
เมา
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องการเสียชีวิตของนางสาลีภรรยาเนี่ยนะตำรวจเนี่ยบอกว่าจริงๆมันต้องตรวจสอบต้องชันสูตรอย่างละเอียดนะเพราะว่าสาเหตุเนี่ยตำรวจก็คาดการณ์ว่าช่วงนี้อากาศร้อนด้วยประกอบกับทางตัวภรรยาเองเนี่ยกินข้าวไม่ได้กินไม่ค่อยลงแล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาสองวันละ
อืม แต่กินเหล้าไง
ใช่ทีนี้ท้อง
เออ
อ๋อ
ว่างไงไม่กินข้าวแต่ว่ากินเหล้าขาวไปตั้งสองขวดใหญ่นะคุณผู้ชม
เออ นั่นไง
ครับ
ทีนี้ พอมันเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าปฏิกิริยาข้างในร่างกายมันจะยังไงแล้วก็สามเนี่ยคือโดนสามีต่อยเบ้าตาโดนต่อยใบหน้ามันก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับการกระแทกมันเป็นการบอบช้ำนั่นแหละแต่จะต้องรอผลการชันสูตรศพหลังจากนี้ก่อนซึ่งตำรวจก็ได้ส่งมอบร่างของภรรยาเนี่ยนะคะให้กับกู้ภัยชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วเดี๋ยวจะเรียกสามีเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งรวมถึงต้องดูผลการชันสูตรด้วยว่าสรุปแล้วเสียชีวิตจากอะไรกันแน่และหลังจากนั้นถึงจะแจ้งความดำเนินคดีกับสามีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อืม ครับ